สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเขาคิดจะง้อเรามา <laughs> นะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าอยากจะรู้เนาะ ว่า คนที่ เราคุยคุยอยู่หรือแฟนของเราที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันมีงอนงอนกันอยู่เนี่ยเขาคิดจะง้อคุณไหมนะคุณอาจจะสงสัยเดี๋ยววันนี้มาเปิดไพ่ไขข้อข้องใจมาดูภายในใจล้วงลึกใจของเขากันว่าเขาคิดจะง้อเราบ้างหรือเปล่าเออนะอ่ะเดี๋ยววันนี้แบ่งไพ่ออกเป็นห้ากล่องด้วยกันนะจ๊ะกล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง กล่องที่สามกล่องที่สี่ แล้วก็กล่องที่ห้านะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะจ๊ะ ห้ากล่องด้วยกันนะจ๊ะจุกๆแทบจะส่วนตัวเลยนะ เลือกได้เยอะมากห้ากองกันไปเลยนะอ่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ นึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากจะถามถึงด้วยว่าเขาคิดจะง้อคุณไหมนะ <laughs> นะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกโอเคละนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะจ๊ะ โอ้ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่หรือห้านะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกสับสนลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่รู้สึกโอเคละหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกรอบหนึ่ง ถ้ายังสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบ ถ้ารอบสองรอบก็ยังสับสน ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลย แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยว ก็สามารถเลือกกองเดียวได้ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม สี่ และห้า ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ ปรบมือ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะ มาดูกันว่า คนในใจของคุณเขาคิดจะง้อคุณไหมหนึ่ง ขอฟังเสียงก่อน มีเสียงอะไรแวบๆเข้ามาหรือเปล่า ฮัลโหล โอเค <laughs> อ่ะ มาดูกันนะคะว่า คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดจะง้อคุณหรือเปล่า หนึ่ง สอง และสามจ้ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ มีลุ้นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานอีกสักใบสองใบเพื่อความชัดเจนนะจ๊ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ อืม นี่ เขาคิดจะง้อคุณอยู่แล้วนะ และดูจากพลังงานตรงนี้ยังไงยังไง เดี๋ยวเขาก็ง้อคุณอย่างแน่นอนค่ะ โอ้เนาะ เพราะคุณคือดวงใจของเขา เพราะคุณคือหัวใจของเขา เพราะคุณคือคนที่เขารัก เพราะคุณคือคนที่เขาแคร์ เพราะคุณคือคนที่เขาแยแส เพราะคุณคือคนที่เขาอยากจะให้เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขาว้ายนะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขา จะ ง้อคุณไหม คิดจะง้อคุณไหม ต้องบอกเลยอยู่ในความคิดอยู่แล้วที่จะง้อน่ะนะ แล้วก็คิดจะง้ออยู่แล้ว แล้วก็ดูจากทีท่าท่าที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ ยังไงเขาก็ง้อคุณ เพราะเขารักคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ เขาแคร์คุณ ถึงบางครั้งบางทีอาจจะมีแบบเอาแต่ใจตัวเองบ้างหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายไปไหนไม่รอดนะคะ นิ่งได้ไม่นานหรอก เงียบได้ไม่นานหรอก สุดท้ายยังไงก็ง้อคุณอยู่ดีค่ะ อืม นะ ก็ใจมันรักคุณนะนึกออกปะ เพราะฉะนั้นแล้วเขายอมไม่ได้ให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ สุดท้ายแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ ไม่นานเกินรอ เขาจะมาง้อคุณแน่นอนค่ะ เออ นะ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะ ต่อกันที่กองที่สอง มาดูกันว่าเขาคิดจะง้อคุณไหม หนึ่ง สอง และสามจ้า โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ อีโก้เยอะมากนะคนนี้ อัตราตัวตนก็สูง อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลย เขาทำเป็นฟอร์มไปอย่างนั้นแหละทำเป็นนิ่งทำเป็นเงียบทำเป็นเฉยไปอย่างนั้นแหละดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยสุดท้ายยังไงเขาก็มางอคุณอืม ลึกๆในใจเขากลัวจะเสียคุณไปจะตายนะสุดท้ายยังไงยังไงเขาก็มาง้อคุณโอ้นะ คือดูจากพลังงานตรงนี้เขามีความคิดที่จะง้อคุณอยู่แล้วแต่มีอีโก้มีอัตตาตัวตนศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะคะเออแต่ลึกๆในใจอย่ากลัวเสียคุณไปอยากง้อแทบตายห่วงคุณก็ห่วงเยอะนะคะแต่แบบ มีความเก๊กอะขี้เก๊กอะฟอร์มจัดน่ะโอ้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเนี่ยก็เลยต้องทำเป็นเก๊กทำเป็นนิ่งทำเป็นเงียบทำเป็นเฉยนะทำเป็นแบบว่าไม่สนใจอะไรเลยนะหรือทำเหมือนกับว่า เอาแต่ใจตัวเองนิดๆนะคะไม่ใช่อะไรนะมันคือฟอร์มมันคืออีโก้มันคืออัตตาตัวตนของเขานะแต่ถ้าถามว่าคิดจะง้อคุณไหมต้องบอกเลยเขาคิดจะง้อคุณอยู่แล้วลึกๆในใจกลัวเสียคุณไปจะตายเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้เขาคิดจะง้อคุณแต่ว่าอีโก้อัตตาตัวตนฟอร์มจัดนะคะเออกลัวเสียฟอร์มกลัวแบบว่า เสียเขาเรียกว่าเสียชื่อเสียง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะอับอายอะไรอย่างเงี้ยเออกลัวอายคนอื่นกลัวแบบว่าเป็นฝ่ายง้อแล้วก็แบบว่าทำให้คนอื่นแบบอาจจะมาแซวอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าลึกๆในใจคือคิดจะง้ออยู่แล้วอยากง้อมากเพราะว่ากลัวเสียคุณไปมากนะคะแต่ฟอร์มจัดฟอร์มเยอะนะคะแล้วก็อัตราตัวตนก็สูงด้วยศักดิ์ศรีค้ำคอมากเหลือเกินนะเออหน้าบางเหลือเกินนะกลัวแบบว่าอับอายกลัวหน้าแตกกลัวแบบอายคนอื่นเขาหรืออะไรต่างๆคือฟอร์มเยอะคิดเยอะนะคะแต่ถ้าถามว่าคิดจะง้อไหมคิดอยู่แล้วกลัวเสียไปกลัวเสียคุณไปจะตายคิดอยู่แล้วคิดอยากจะง้ออยู่แล้วอยากจะง้อ อยากจะง้ออยู่แล้วอ่ะเพราะห่วงใยคุณก็เยอะนะคะแต่ว่า มีฟอร์มอยู่จัดแค่นั้นเองนะคะเออแต่สุดท้ายดูจากพลังงานตรงนี้นะเขาก็จะมาง้อคุณในรูปแบบของเขาซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นเป็นการง้อแบบว่าขอโทษขอโพยง้อนะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะกลับมาคุยกับคุณเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนั่นคือการง้อของเขาแล้วจ้าเออ ใครแล้วไหนนานแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สามมาดูกันว่าเขาคิดจะง้อคุณไหมหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ยความสัมพันธ์ซับซ้อนหรอ ความสัมพันธ์ซับซ้อนหรอ ขอดูพลังงานหน่อย โอ้โห นี่ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่า เสน่ห์ของคุณจะทำให้เขาหึง จนสุดท้ายเขาจะยอม เขาเรียกว่า ยอมลดทิฐิ ยอมลดอีโก้ วางทิฐิ วางอีโก้ แล้วก็มาง้อคุณนะคะ เออ ถามว่าเขาคิดจะง้อคุณไหม ต้องบอกเลยดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ย ในวันที่คุณดูดี ในวันที่คุณมีเสน่ห์ ในวันที่คุณมีออร่า มีราศีอะ ดูจากพลังงานตรงเนี้ย เขาคิดเยอะ แล้วมีโอกาสว่าเขาคิดที่จะง้อคุณด้วยนะคะ เสน่ห์คุณน่ะรุนแรงมากนะ ทำให้ใครหลงรักหลงไหลค่อนข้างมาก เสน่ห์ที่ดีของคุณตรงเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ นะคะ เขาจะรู้สึกไม่สบายใจ กระวนกระวายใจ จนไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีอันจะทำอะไรนะ เอาแต่ส่องคุณแล้วก็กลับมาง้อคุณนะคะ โอ้ เขาส่องคุณน่ะ เพราะว่าเขารู้สึกไม่ดี รู้สึกกังวล คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า เขามีความรู้สึกหึงหวงคุณอยู่ตลอดเวลา ส่องคุณอยู่ตลอดเวลา และคิดที่จะง้อคุณอยู่ตลอดเวลาด้วย แล้วดูจากพลังงานตรงนี้ไม่นานเท่าไหร่ เขามาง้อคุณอย่างไวแน่นอน เออ เตรียมตัวให้ดีเร็วๆนี้เขามาง้อคุณแน่ เออนะ เขาคิดจะง้อคุณอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกหึงหวงคุณมากอยู่แล้ว คุณรู้ไหมว่าเขาส่องคุณอยู่ตลอดนะ ส่องคุณเยอะมาก ส่องคุณทุกวัน ส่องคุณทุกเวลา ส่องอยู่ตลอดเวลา เพราะเขามีความหึงหวงคุณอยู่ทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  เออนะ เขาคิดจะง้อคุณอยู่แล้ว และเขาก็อยากจะง้อคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งคุณมีเสน่ห์มากช่วงนี้ต้องบอกเลยเขาไม่สบายใจนะ อยู่ไม่สุขเลยกระวนกระวายใจแล้วคิดหาหนทางนะ ที่จะมาง้อขอคืนดีกับคุณ เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดจะง้อคุณไหมเขาคิดอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่แผนเยอะนิดนึงนะ ก็จะเป็นการวางแผนคิดอยู่ว่าจะง้อคุณยังไงดี ง้อคุณแบบไหนดี ทำแบบไหนคุณจะคืนดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันคิดเยอะเหลือเกินนะคะ แต่ถามว่าคิดจะง้อไหมคิดอยู่แล้ว เพราะความหึงหวงนะหึงหวงมาก เขากลัวจะเสียคุณไป เขายอมเสียคุณไปให้คนอื่นไม่ได้นะ มีความหึงหวง มีความห่วงก้างเยอะมากสูงมากนะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจส่องคุณหนักมากด้วยนะ ยิ่งคุณมีเสน่ห์มากช่วงนี้ ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจไม่สบายใจ อยู่ อยู่ทุกทีเลย ทำให้ในช่วงเวลานี้เขากำลังคิดหาหนทางหรือแผนการที่จะมาง้อขอคืนดีกับคุณค่ะ เออ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สี่มาดูกันว่าเขาคิดจะง้อคุณไหมนะหนึ่ง สองและสามจ้า เออดูคิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจอยู่นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย โอ้โห สุดท้ายค่ะขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห นี่เขาอยากง้อคุณใจจะขาดรู้เปล่าโอ้ยเนาะ เขาคิดที่จะง้อคุณอยู่ทุกเวลาทุกนาทีนั่นแหละดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาอยากง้อคุณใจจะขาดเขาคิดที่จะง้อคุณอยู่ตลอดเวลาคิดหาหนทางหาวิธีที่จะง้อคุณอยู่ทุกนาทีคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณมีผลต่อใจเขาคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาคุณสำคัญต่อใจเขานะเพราะฉะนั้นคุณกับเขาถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันตอนนี้ต้องบอกเลยเขาไม่สบายใจอย่างหนักนะคิดจะง้ออยู่แล้วคิดหาหนทางอยู่แล้วบางครั้งบางทีอาจจะมีฟอร์มบ้างนะหรืออาจจะกลัวก็ได้นะกลัวว่าถ้าเกิดง้อคุณไปคุณไม่ให้อภัยทำไงคุณคุณยังไม่พร้อมทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็กลัวหน้าแตกด้วยอะไรด้วยนะหลายอย่างนะแต่ถามว่าคิดจะง้อไหมคิดนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาไม่สบายใจเลยนะเขาไม่สบายใจเลยที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความขัดแย้งหรือว่างอนงอนกันอยู่แบบนี้นะเขาคิดหาหนทางคิดหาวิธีที่จะมาง้อคนดีอยากที่จะกลับมาคืนดีกันโอ้นะ เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดที่จะง้อคุณไหมคิดอยู่ตลอดเวลาอยากจะง้อใจจะขาดแต่กลัวว่าคุณยังไม่พร้อมกลัวทะเลาะกันอีกกลัวบานปลายกลัวคุณไม่ไม่คืนดีกับเขานะกลัวกลัวไปหมดเลยอ่ะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้คุณมีอิทธิพลต่อใจเขานะคุณมีผลต่อใจคุณนะเขานะคุณมีความสำคัญต่อต่อใจเขามากนะเขาอยากจะกลับมารักกันอยากหวานแหววกับคุณนะเพราะนั้นคิดว่าจะง้อไหมคิดอยากง้อแต่ก็กลัวหน้าแตกกลัวแบบว่าคุณยังไม่พร้อมยังไม่ดีด้วยกันนะกลัวอารมณ์คุณยังไม่ดีนะกลัวคุณยังไม่พร้อมที่จะคืนดีกันนะกลัวหน้าแตกด้วยอะไรเงี้ยมีฟอร์มด้วยอะไรด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะมันก็เลยทำให้เขายังไม่ได้ take action อะไรต่างๆนะแต่ถามว่าอยากง้อไหมคิดจะง้อไหมคิดแล้วก็อยากง้อมากแต่ว่า กลัว กลัวกลัวหน้าแตกกลัวคุณไม่พร้อมกลัวทะเลาะกันอีกก็เลยแค่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมถ้าดูทีท่าหรือท่าทีของคุณว่าคุณพร้อมที่จะเปิดรับเขาแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าเขาจะง้อคุณทันทีเลยนะจ๊ะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่ห้ามาดูกันว่าเขาคิดจะง้อคุณไหมหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้โห ดูจากพลังงานทีท่าตรงนี้ ดูอยากจะง้อเต็มทีเหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร นะคะ โอ้โห เอาดีๆเอาจริงๆคนที่เลือกกองเนี้ยความสัมพันธ์ดูซับซ้อนอยู่เหมือนกันเนาะหรืออาจจะประชดกันไปประชดกันมาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็แล้วแต่นะถามว่าเขาคิดจะง้อคุณไหมดูจากพลังงานตรงนี้เขาคิดจะง้อคุณนะ แต่เขาก็ดูทีท่าของคุณก่อนนะคือดูเหมือนกับว่าเขาอยากจะง้อคุณนะคิดมีความคิดที่จะง้อคุณด้วยนะเพียงแต่ว่า เขาดูทีท่าของคุณอยู่ดูทีท่าของ ของสถานการณ์อยู่นะคะมีความรู้สึกอยากจะง้อนะคะมีความคิดที่จะง้อนะคะเพียงแต่ว่า อาจจะกังวลหรืออาจจะกลัวหรืออาจจะไม่แน่ใจว่า สถานการณ์มันมันมันโอเคที่จะงอหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยค่ะเนาะก็เลยอาจจะยังนิ่งนิ่งนิ่งเงียบเงียบเฉยๆแต่ถามว่าคิดจะง้อไหมคิดนะแต่ก็ดูทีท่าของคุณก่อนอยากง้อเต็มที่น่ะอยากง้อเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าง้อแล้วจะเป็นยังไงควรจะง้อไหมเวลานี้หรือเวลานี้ยังไม่ควรมันดูเขาเก้ๆกังๆลังเลนะแต่ถามว่าคิดจะง้อไหมคิดนะแต่ว่าแค่ไม่รู้ว่า ควรหรือไม่ควรในช่วงเวลานี้เท่านั้นเองเหมาะสมหรือไม่ที่จะงอช่วงนี้ง้อเลยดีไหมหรือรอเวลาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาดูคิดเยอะเท่านั้นเองแต่ถามว่ามีความคิดที่จะง้อคุณไหมมีความคิดที่จะง้อคุณอยู่นะคะเออนะ ใครแล้วก็ไหนไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กันแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย